ตีกอล์ฟ
ที่ได้กอล์ฟ
หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบลด voucher สามร้อยบาทจ่ายส่วนต่างแค่หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
โอ้ที่ได้กอล์ฟเหรอ
สแกน หน้าจอได้เลยค่ะ
เดี๋ยวไปแกะทดลองเล่นใช่ไหม
ที่บ้านตอนมืดนะ
ได้ครับ
ตอนมืดโอเค นี่แม่เอกได้ชุดซ้อมพัตต์กอล์ฟมาครับได้ได้มาจาก Global House เพราะเล่นเกมบิงโกได้ได้ส่วนลด
ในส่วนลดใช่ไหมครับ
ใช่มาแกะดูกัน
ไหนนะดูหน้ากล่องสิ ชุดซ้อมพัตต์กอล์ฟอ่า MaiEak แกะกล่องครับ
อันนี้คือลูกกอล์ฟอันนี้คือเอออันนี้คือชิตตีพัตต์กอล์ฟอันนี้คือรางพัตต์กอล์ฟมา ต้องตีให้ครบสามลูกมันจะมารวมตรงนี้
ลองทดลองตีนะ โอ้โหรางยาวนะรางยาวเกือบสองเมตรนะครับ โอ้ลูกแรก ลูกแรกผ่านไม่ลง โอ้ลูกที่สองก็ไม่ลงอีก ลูกที่สามลูกที่สามก็ไม่ลง
ต้องใช้ วางไว้ตรงเส้นแล้วก็ทำท่าตีแบบนี้ครับ วันทู เฮ้ยมันเอียงมันเอียง
โอ้ยไปอีก
พร้อมนะครับ
เอาตี ครั้งนี้ ครั้งนี้แรงไม่พอไม่ถึง
หนึ่งสองสามสี่
โอ้โหแรงไปตก เอาใหม่ครับ ใจเย็นๆใจต้องนิ่ง
เนี่ยมันออก
โอ้โหเกือบลงครับ
แต่มาลงราง
อ่าเอาใหม่สิ ไม่มีแรงเหมือนกันไม่ถึง
เละ ไปลงรางแทน
โอ้ ดีนะเขาเป็นรางให้อ่ะเอาใหม่ครับ
อ้าวลูกมันออก <laughs> วันทูที
โอ้ออกนอกราง โอ้โห เกือบไปแล้ว
ยังไม่เริ่มยังไม่พร้อมพร้อมแล้วตอนนี้
โอ้โหแรงไปลงไปแล้วขึ้นมาอีกนะ อ้าวตีไม่ตรงอ่ะ แรงไป
เส้นตรงกลางมันดีที่สุด
แรงไม่พออีก โอ้ยมาลงอย่างนี้เหรอ
มันตีใกล้ไงมันตีใกล้มัน้ก็เลยได้
โอ
มันต้องท่าตีสวยๆ
เบาไป โอ้ยเลยไป
อุ๊ย
แรงพอไหมไม่พอ แรงไม่พอ เร็วเลยครับ โอ้ยออกนอกราง จะมีลงไหม โอ้ยออกนอกรางอีกแล้ว สวยมาก
เมื่อกี้มันเข้าท่อ
แรงไม่พอ <laughs> ถ้าเริ่มสวยแล้วนะ
เลือกได้หนึ่งแล้วนะ
อืม โอ้โห เลยราง
ก็ยังให้คะแนนเหมือนเดิมเหรอ เฮ้ย
ท่าสวยๆเลย เลยราง